สบายดีจ้าพี่น้อง สาวสว่างคนอีสาน
ตั้งแต่ชั้นโสดาบันเป็นต้นไป จนถึงขั้นอรหันต์
สายแล้วเด้บัดนี้จ้า
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปัจจัตตัง
แปดโมง ยาย
รู้ได้เฉพาะตัว
ห่วยบ่กินข้าวซะบ่มาเบิ่งพี่เบิ่งน้องเขาดูนี่ นี่คุณยาย
โอ้ยมันถือ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คุณยายเพิ่งออกกล้องใหม่จ้า ยังยังเขินๆนั่นอายอยู่ไปยายกินข้าว
มันถือแสงแดดมันบ่แก่
<laughs> ยายกำลังฟิงแดดอยู่
กินกับหยัง
อากาศหนาว
โอ้ยว่าอยากใส่อยาก
คุณยายนั่งฟิงแดดจ้า แม่สาวสว่างคนอีสานจ้า คุณยาย คุณยายประมูล อีกเช้าหนึ่งพี่น้องแปดโมงแล้วจ้า เมื่อเช้านี่ก็ถ่ายไปคลิปหนึ่งเนาะจ้าเนาะ วันนี้ก็เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วจ้า มาเบิ่งดูยายกินข้าวกับหยังมื้อนี้
เขาไม่อยากยึดมั่นความคิดนึกปรุงแต่งว่ามีใครบรรลุธรรมอะไร
เอ อป่นปลาจ้า มีป่นปลา นี่ป่นปลา นี่
ดังนั้นคนที่บรรลุธรรมจึง
ป่นปลากับลวก
ไม่ได้อยากรู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์ใครเป็นโสดาบัน
ลวกดอกผัก แล้วก็มีต้มไข
ใน่ขณะเดียวกันก็ไม่ต้องการ
กินง่ายๆจ้า ส สไตล์บ้านๆจ้า
คิดปรุงแต่ง
กำลัง
มีเรานี่แหละ
ขี้เหล็กนี่ โอ้แม่นหน่อไม้ <laughs> เว้าไปแล้วบัดนี้
อยากมีเหตุผล
แกงหน่อไม้จ้านี่แกงหน่อไม้นี่
ว่าเราบรรลุธรรมเนี่ย
ฮ้อนๆเนาะจ้า
แม้ไม่บอกใคร
แซ่บดีอยู่นี่แกงหน่อไม้
แค่คิดคิดว่าเราบรรลุธรรมเนี่ยก็รู้แล้ว
ใส่กะปูพร้อมจ้านี่กะปูนา มีกะปูนาพร้อมจ้า
ว่านี่คือสมุทัย เป็นอุปทานขันธ์
นี่แหละจ้า วิถีชีวิตสาวสว่างก็ได้
กายใจ
บ่มีหยัง บ่มีหยังหลายจ้า
แล้ว
เรียบง่าย
เป็นของที่น่ารังเกียจ
อันนั้นก็อ้าย
เป็นขยะของจิต
ถ้ากินข้าวนำจ้า
ไม่ปล่อยให้ความเป็นเราโผล่ขึ้นมาแล้วก็มาหลงว่าเราบรรลุธรรม ใครที่คิดว่าเราบรรลุ
มันก็บ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะ มันก็
แปลว่า
ชีวิตบ้านบ้านมันก็จั่งซี้ล่ะ
นั้นเป็นคน
ไปไสก็
ไม่หลงในสังขาร
มันก็บ่สะดวกสบายปานใด
มั่นขันธ์ห้าอยู่ เรียกว่าอุปทานขันธ์ซึ่งไม่ใช่วิสัยของผู้ปฏิบัติ
อันนี้ก็บ้าน สาวสว่างเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ้านเด้อ คุณยายก็เลี้ยงไก่ไว้
เขาจะ
มีไก่พร้อมจ้าคุณ
เราบรรลุธรรม มันก็ยังเป็น
ยายเลี้ยงไก่แจ้ไว้ถ้าเบิ่งมาเบิ่งไก่คุณยายแหน่ ตาฮักตาฮักมีลูกสี่โตวยิบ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 อยู่เพจ้า ตัวหนึ่งผัดตายซะตัวหนึ่งก็ตาบอดจ้า
หาไข่ออกไข่ออกไข่
<laughs> อันเด้ มีไก่น้อยจ้าผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงนะพี่น้องมาพี่น้อง นั่นน่ะ
โอ้ยมีห้องสิตาย
มันจังมันจังมันงั่งมันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รับแสงแดดจ้า มันจังมันงั่งแล้วไก่น้อยก็ได้มันฟิงแดด บ้านๆจ้าเบิ่งแหน่
ไล่แก่ๆตัวขาวๆ
เอ้ยตัวขาวๆนี่ยายว่ามันเป็นตาฮักเด้พุ่นน่ะ
อืม
แมวเหมียวก็มาแล้วบัดนี้ หือ แมวเหมียวไปฟิงแดดน้ำยายไป ฟิงแดดน้ำยายไปเร็ว แมวเหมียว ไปมาเบิ่งมาเบิ่งไก่บ่ลูกมาไปไล่ไก่ยายเด้อมันหูจักความได้แมวตัวนี้นั่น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  มีไก่ มามุมผีลงดู
วิววิวมาเนี่ย
แกงหน่อไม้ฉันสิบ่ไหม้หม้อซะบ่หึ อันนี้ก็มีนี่ล่ะมียานางมีเครือยานาง
วิววิว
ก็มีใบนาด
วิวมานี่
มีใบนาด
วิว วิวเลย
ต้นบักพริกก็มีอยู่พอได้เก็บ <laughs>
มาแม่ เออแม่
บ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตบ้านๆเนาะ
มา
<laughs> ยายก็สิอันวุ่นวายแต่กับแมวแหน่ เฮ็ดเวียกเราก็ก๊อกแก๊กๆไปแด่
ไม่ตั้งอัปโลก หรือแต่งตั้งให้ใครมาบรรลุอะไร
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ส่วนคำพูด
แกงหน่อไม้ฉันเป็นจั่งใดแล้วเดือดออกๆแล้ว
หมายถึง
เดือดออกๆแล้ว
พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์เหล่า
มีใจอีปูพร้อม สดร้อนๆก็แซ่บอยู่เอาข้าวคุยเนาะจ้ะเนาะ กินข้าวแซ่บโพด
อธิบายถึง
บ่มีหยังหลายเดะจ้ะ มีแค่นี้ล่ะจ้ะนี่
มันละตัวตน
เรียบง่ายอีหลีเนาะ
ในระดับต่างๆแค่นั้นเอง
ชีวิตที่เรียบง่ายจ้ะ
แต่ผู้ที่บรรลุธรรมจริงเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เรียนบัญญัติมา
ฮอดเวลาหมอนัดก็ไป ไปตามนัดมีเวียกอันนั้นอันนี้ก็ไป
ระดับไหน และเขา ก็ไม่ได้สนใจระดับในทางบัญญัติ
บ้านสาวสว่างนี่
เหมือนคุณยายกินอาหารอร่อยอร่อย
อันครัวก็อยู่หน้าบ้าน
ไม่ได้สนใจว่าเมนูนี้มันเรียกว่า
คนมาเอิ้น ผู้นั้นผู้นี้พี่น้องมาหา อยู่แต่ในเรือน
และมันกินคำที่เท่าไหร่
มันก็บ่ได้ยินนะจ้ะบ่ได้ยิน
ไม่ได้นับคำด้วย
ผู้ใดมาเอิ้นก็ได้ ก็เลยเอาครัวมาไว้หน้าบ้านนี่
สนใจแต่ว่าเออเวลาเนี้ยท้องมันหิว
จ้ะ
ถ้าท้องมันหิวแล้วมันก็มีอาหาร
ชมให้แหน่เด้อจ้ะเด้อ ชมให้แหน่เด้
ที่มี
อ
ชาติทางโอชา
ชมครัวน้อยสาวสว่างแหน่
ค่าธาตุโก
<laughs>
กินเข้าไปแล้วเออมีใครให้
ถ้วยชามก็บ่ทันได้ล้างอยู่จ้านี่
ได้
อะอามอยู่จ้านี่
กินเอากินเอา กินเสร็จเรียบร้อยแล้วมีคนไป
มื้อเช้านี่ก็จี้ข้าวจี่ยายปั้นหนึ่งแล้วนี่บ่ได้ถ่ายยายก็ผิงไฟอยู่มื้อเช้านี่ จี้ข้าวจี่
ท้อง
<laughs>
ก็ไม่รู้สิ
เราห้องท้องมาแล้ว ปั้นข้าวจี่ห้องท้องแล้วบ่ต้องเป็นห่วงดอกพี่น้องเอ้ย
คุณยายเคี้ยวกี่ครั้ง
ดูแลตัวเอง สุขภาพก็ได้ สุขภาพแข็งแรงเด้อ นี่ล่ะความเป็นอยู่
ที่มีอยู่
สาวสว่างคนอีสานก็ได้เด้อพี่น้อง
มีทั้งแกง
เข้ามากดติดตามให้แหน่เด้อ บ่ได้ บ่ได้สร้างภาพอิหยังดอกจ้า ก็เป็นชีวิตประจำวันนี่ล่ะจ้านี่
ก็ไม่รู้สิ
บ่มีหยังเรียบง่ายจ้า เป็นชีวิตที่เรียบง่าย
ท้องคุณยายตอนนี้นะ
เอาบัดนี้ฉันก็สิขอจบคลิปแค่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ หาข้าวหาน้ำให้คุณยายกับอ้ายกินก่อนบัดนี้
อริยะบุค
จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดเข้ามาคอมเมนต์
ท่าน
ฝากติดตามก็ได้ ฉันก็อ่านเบิ่งอยู่ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย
ที่ว่าไปสนใจ
สบายดีจ้า
ยังไงก็ต้องเรียนบัญญัติอยู่แล้วล่ะ ตัวเรียนเรื่อง